มาดูค่ะมาดูค่ะตอนนี้ กำลังตั้งกะทินะคะแล้วก็ใส่ใบเตยให้มันหอมหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นกะทิบ่ต้องตวงเด้อพี่น้องกะด้วยสายตานะคะแล้วก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เป็นคนที่มักเฮ็ดพวกขนมหวานนี่ต้องใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ บ่ต้องใส่เยอะนะพี่น้องน้ำตาล เดี๋ยวอ้วน น้ำตาลก็ไม่ต้องตวงดอกกะเอาด้วยสายตาเราทำกินเองนะคะ ลองชิมดูว่ามันหวานบ่กันบ่หวานก็เพิ่มน้ำตาลนะคะผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่หลายนะคะพี่น้อง อันนี้ เฮ็ดข้าวต้มผัดได้จ้ะพี่น้องเด้อเฮ็ดข้าวต้มผัดได้จ้า ทำข้าวต้มผัด ไหนลองชิมดูซิว่า อืม มันจะออกเค็มเค็มปิ๊ดปิ๊ดหวานหน่อยๆนะคะใส่ไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราต้องใส่ข้าว โอเคหลังจากนั้นเราก็จะคน เมื่อกี้เปิดไฟไม่สุดมันก็เลยปิ๊บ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  นี่เห็นมาพี่น้องไงโอ้ยมันจะออกแซ่บพี่น้อง อืมแซ่บ อันนี้คือ อันนี้เนี่ยคือเอ่อถั่วดำนะคะสาคูถั่วดำนะคะนี่พี่น้อง ใส่ใบเตยนะพี่น้องโอ้ยเบิ่งพี่น้องก็จะลองซิมเบิ่งมันสิเป็นตาแซ่บบ่ สาคูใบเตยนะคะไม่ใช่สาคูใบเตยสาคูถั่วดำนะคะเดี๋ยวลองชิมดูสิ มันจะอร่อยขนาดไหน อืม ลงนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาข้าวลงไปข้าวเนี้ยก็ ไม่ต้องตวงนะคะกาด้วยสายตานะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเห็ดแบบว่าสูตรใดสูตรใดพี่น้องครับเราไม่ต้องตวงค่ะ แล้วก็จะคน เอามาเพิ่มข้าวหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะกวนจน กวนไปจนแบบเข้ากับอันน้ำกะทินี่แห้งนะพี่น้องเนาะ จะไม่เปิดไฟแรงนะคะเปิดไฟพอ พอปานกลางนะคะ นะคะพี่น้องจ๋าเอาถั่วดำลงค่ะถั่วดำที่ต้มไว้เรียบร้อยนะคะถั่วดำที่ปูนะ อันหนึ่งไว้เรียบร้อยพี่น้องปูนะเป็นคนมีอัน ปูนะ หนึ่งไว้เรียบร้อยนะคะ นึ่งจนสุกแล้วนะคะ แช่ไว้นะคะประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะมันเริ่มแข็งแล้วพี่น้องมันเริ่มแข็งแล้วนะ มันเริ่มแข็งแล้วเด้คะ สาเหตุที่ปูนะเอา เอาเข่าไปหนึ่งก้อนละกะจะค่อยเอามาผัดนี่มันจะทำเวลาเข้าไป เวลาเอาไปอันไปหนึ่งในลังถึงนี่พี่น้องในซึ้งเนี่ย นึ่งแป๊บเดียวพี่น้องบ่ต้องไปนึ่งดน เพราะว่าถ้าข้าวที่เขาอัน อันแช่แช่แล้วเอามาใส่ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเอามากวนใส่กับน้ำกะทิเนี่ย เวลาเป็นนึ่งน่ะมันใช้เวลาโดนแล้วที่นี่ มันจะเฮ็ดให้ปูนาก็บ่เข้าใจคือกันเพราะว่าบางเทื่อเอามา มากวนใส่กะทิมันจะเฮ็ดให้เนื้อข้าวเนื้อข้าวน่ะมันบ่สุกพี่น้องมันจะเฮ็ดให้เนื้อข้าวแข็ง บางคนอาจสิอันมักแนวนั้นก็ได้แต่ว่าปูนาเป็นคนที่แบบมึงนึ่งข้าวแล้วจะค่อยเอามากวนพี่น้องจ้ะนึ่งข้าวเสร็จแล้วค่อยเอามากวน มันจะสุก สุกพอดีเวลากินแล้วมันจังบ่ข้าวบ่แข็ง ได้แล้วนะคะเนี่ยได้แล้วนะคะ พี่น้องจ้าได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นปูนาก็จะปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วก็จะปล่อยให้มันเย็น แล้วหลังจากนั้นปูนาก็จะเอาไปห่อเด้อพี่น้องเด้อสาคูถั่วดำมาฝากจ้า หอมหอมใส่ใบเตยพร้อมนะคะ ใส่ใบเตยค่ะ มาค่ะมากำลังจะกำลังจะปอกกล้วยได้จ้ะเด้อปอกกล้วยห่อข้าวต้มค่ะ กล้วยอาจก็อาจสิบ่สุกแห้งพี่น้องแต่ว่า อันข้าวเหนียวมันหวานอยู่แล้วจ้ะใส่กล้วยเป็นพอพิธีนี่ค่ะข้าวข้าวที่ผัดไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการห่อมันเย็นแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมาห่อกันค่ะ มาทำการห่อกันนะคะนี่ห่อเสร็จก็จะเป็นอย่างสิพี่น้องนี่ปูนาห่อไปหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะจะใส่ จะใส่อันกระดาษฟอยล์เด้อค่ะพี่น้องจ้ะปูนาจะใส่กระดาษฟอยล์ห่อเด้อจ้ะตัดครึ่งค่ะ เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาบ่มีใบตองพี่น้องก็ต้องใช้วิธีการห่อแบบนี้ค่ะ โดยการตัดครึ่งนะคะใส่กล้วยลงไปนะคะ ใส่กล้วยลงไปอันนี้สิใส่แค่ช้อนเดียวได้พี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่าเฮ็ดคำน้อยๆบ่เฮ็ดคำใหญ่เนาะจ้ะเฮ็ดคำน้อยๆเฮ็ดคำใหญ่แล้วมันสิเพราะว่ากระดาษเฮาบ่พอพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดคำน้อยๆนี่ค่ะวิธีการห่อนะคะต้องห่องามดอกพี่น้อง <laughs> ห่อกินเองค่ะบ่ต้องห่องามเด้อค่ะพี่น้องห่อง่ายๆก็ได้ดอกค่ะ เพราะว่าห่อกินเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการห่อง่ายง่ายบ่ต้องเฮ็ดเป็นพิถีพิถันดอกพี่น้อง